กบบ่นี่กบแห้งบ่
เออแห้ง
กบแห้งขายอย่างเนาะผู้สาวเนี่ย
ขายกิโลไอ้
จีโร่อ๋อโหตอนนี้โลเท่าไหร่สักแสน
โลสามแสนโลสามแสน
โลสามแสนแล้วนะอ๋อ
ได้ละ
ไปเบิ่งของสาวอายกล้องเอ้ยจะไปไทยไปไทยสบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สุคนเนาะตอนนี้บางส่วนอยู่ที่ตลาดนัดบ้านบึงหัวนาเมืองเซบังไฟแขวง Khammouane เนาะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดนัดมื้อนี้ตอนแรงวันพฤหัสวันที่จะมีสองโซนทางหน้าเป็นตลาดขายอาหารธรรมชาติทางหลังเป็นตลาดนัดนะไปเบิ่งอาหารธรรมชาติก่อนพี่น้องไปหาเบิ่งกระปูแดง มีสาลีนะสาลีดิบสาลีจี้
มัดค่ะ
ปูแดงบ่มีบ่ <laughs> บ่มีเนาะโอ้มีแต่หอยกับเอี้ยน
เก้าพัน
อยากได้กระปูแดง
ไปบล็อกมาทางนั้น
เออเดี๋ยวฮู้อยู่ครบบ่นี่ครบแห้งบ่
เออแห้ง
ครบแห้งน่าจะบ่มีแล้วกระปูแดงเบิ่งนะ
เออมันหมด
อืม
มีนักเสาเนี่ย
เดี๋ยวตอนเช้ามีเนาะอืมขายอย่างเนาะผู้สาวเนี่ย
ขายกิโลไอ้
จีโร่อ๋อเจ้าไปส่งร้านอาหารวันนั้นเนาะ
โบเขาเจ้าสั่งจึงได้ไปส่ง
กิโลเนี่ยป๊าดเขาสร้างเขาได้มันนะฮะ
อันไหน
เขาสร้างลายบ่
บ่หลายไอ้เทื่อละสองสามโล บางคนก็แปดโลสิบโลก็มีอินตาม
ไปส่งดูอยู่บ่ฮะ
แม่นส่งอยู่ดุอยู่ไอ้ส่วนหาก็ได้กิโลนี่มันบ่ทันได้หลาย
ยังเป็นเปลี่ยนอยู่เนาะนี่โลเท่าไหร่สักแสน
โลสามแสนโลสามแสน
โลสามแสนแล้วนะอ๋อ
ได้หลายได้ไอ้โลหนึ่งค่ะ
สมควรเนาะ
แม่นสี่ร้อยสามร้อยแปดสิบ
นักห้องใต้ดิน
ซื้อเป็นโล
เมนูนักห้องใต้ดิน
แล้วห้องใต้ดิน
เจ้าซื้อยังไงก็ลืมซื้อเจ้าละ
คือแหล่ไอ้
นางเอ่อน้องเล่เนาะ
จ้า
ขายจิโร่
ขายกิโลจ้า
ตลาดบึงหัวนา
จ้า
ผู้ใดเห็นเพิ่นก็มาอุดหนุนเพิ่นได้นะ
อุดหนุนจ้า
ส่วนหลายขายจะประเภทแบบนี้เนาะ
โดยแม่นไร
ตัวเป็นๆนะของกินอาหารธรรมชาติก็มีหลายอยู่เนาะอาหารตามฤดูกาลมีหอยจูบมีเอี้ยนหมักลิ้นไม้ ไปเลาะเบิ่งโซนอาหารธรรมชาติพี่น้อง อยากได้กับปูแดงบ่มีซ้ำเนาะ ตอนเช้าน่าจะมีอยู่ อันนี้เป็นตอนแลงละห้าโมงแลงแล้วพี่น้องตอนนี้ โซนด้านหลังเป็นตลาดนัดเนาะ ขายอาหารหลายอย่างหลายชนิด อาหารทะเลก็มี คนหลายพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งมีเทื่อหนึ่ง คนเต็มเลย ซ้ำงานบุญ ไปเบิ่งซีนหมูก่อน เขตหมากไม้ก็มี ตับหมูก็มีบ่ ตับหมู ขายย่อยก็ขายบ่ สิบพันสามพันเนี่ยเอาเอาให้นะสามพัน สามพันเด้อ <laughs> เอาไปปิ้งให้เด็กน้อยเถอะ
เออ
บ่เอาเอาบ่ได้นั้นไก่ตีบ่ได้ลิ้น
โหได้แมงวันหลายตลาดนี่ฮะตลาดอื่นละบ่มี
ของมักเพิ่น พี่น้องเขากำลังมาเลาะมาจับจ่ายเนาะ
ใกล้บ่ทันได้ถึงเงินนั่นนั่นซ้อมก็ยังบ่ทันได้ฮอดสองยก
ไข่ก็มี
ตัวใดก็ได้ยกเดียวเห็นบ่บักกันอันอัน อันจ้อยเอาไปซ้อมมันบางทีนี่ก็วันผิดบางทีนี่ก็ ตัวเดียวตีสองตัว
เสื้อมือสอง ของสาวอายกล้อง เอ้ยจะไปไทย ไปไทย เอามาขายวะ ก็ต้องอายนะโอ้ยจะสิอายอหยัง
โอ้ขอพอขี่ร้ายก็อาย
โอ้ยงามเลยยังว่าอาย
ข้าวสีดักนะเขาเลย
คือบ่ไป บ้านยางใหญ่มื้อเช้าอะ
ฮะ
คือบ่ไปขายบ้านยางใหญ่
พระเจ้าเขาได้ไป
ผู้ใดไป
ไปแล้ว
ไปใช่บ่มื้อเช้านี่เลย
ถ้าก็เห็นเจ้าค่ะ
เอ้า มื้อเช้านี่เลยไปวะ มื้อบ่ตลาดนัดยางใหญ่นะ อ๋อ ขี้อายกอง แล้วก็
กินแล้วกินแล้วค่อยกินแล้วบางทีนี่ไปกินแก้วมา
คนบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าคาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ สิพาพี่น้องเลาะเที่ยวชมเบิ่ง อ่าวังกี้นี่ก็แม่นบรรยากาศตลาดนัด บ้านบึงหัวนาเนาะพี่น้อง อาหารการกินก็หลายพอสมควร บ่าวสอนจะพาพี่น้องเลาะเที่ยวเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่บ้านบึงหัวนา จักหน้อยหนึ่งเนาะ พาพี่น้องเลาะไปทางโซนทงนา บ้านบึงหัวนานี่ก็เป็นบ้านใหญ่เลยติดกับบ้านขัวเซเนาะเมืองเซบังไฟ บ้านใหญ่อะไรนะ เฮือนซานบ้านซองของเพิ่นก็มีทั้งเฮือนไม้เฮือน เฮือนดินเนาะ พาพี่น้องเลาะเลียบไปทางทงนา ไปทางบ้านหนองบอน สมาทึกทางบ่เนี่ย อันนี้เป็นเส้นทางเลาะเลียบไปทางบ้านหนองบอนเนาะเส้นทางเลียบแคมคลองพี่น้อง บรรยากาศได้วะ มีงัวมีควาย โอ้เป็นบ้านใหญ่อะไรพี่น้องเลยบ้านบึงหัวนาออกมาทางพี่ก็ยังเป็นบึงหัวนาหมดเนาะ ก็เป็นเส้นทางเลียบแคมคลอง คลองอ่าชลประทาน เป็นเส้นทางของพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปให้ไปหน้าเนาะ ยามแลง จูงงัวจูงควายกับข้อกับแรง บรรยากาศแบบบ้านๆวิถีชีวิต มาผิดทางแล้วพี่น้องอันนี้บ่แม่นทางไปบ้านหนองบอนเนาะ เส้นทำอิฐที่บ่าวสอนมา อันนี้เป็นทางไปให้ไปหน้าเขาเจ้าเนาะ โอ้ยเบิ่งแผนที่ผิดพี่น้องเลย กลับทางเก่า บ้านบึงหัวนาเนาะมีหลายชนเผ่า อาศัยอยู่นำกันพี่น้อง น่าจะมีชนเผ่าอันน่ะชนเผ่ามังกองบ่หรือว่าชนเผ่าบลูแน่เนาะ หรือว่าชนเผ่าลาวอันบ่าวสอนเราผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ นี่เส้นทางไปบ้านหนองบอนเนาะแล้วก็ลัดออกไปสู่อ่างเก็บน้ำวังเวียงพิ โอ้หลงพี่น้องเลย บ่ทันเฒ่าท่านแก่ก็หลงแล้ว อันนี้เป็นคลองระบายน้ำเนาะเป็น คลองชลประทาน เอาน้ำมาไว้ใช้เฮ็ดนาแซง อันนี้ก็เป็นเส้นทางไปให้ไปหน้าเนาะ ไปหัวไปสวนของพี่น้องชาวบ้าน บึงหัวนาแล้วก็ชาวบ้านหัวเซ่หนองบอนพุ่นละพี่น้อง สิมีเฮือนมีซานอ่าพ่อแม่พี่น้องแน่เพิ่นมาปลูกอยู่ตามแคมป์นาแคมป์สวนเนาะเป็นเขตกสิกรรมหรือว่าเขตเฮ็ดเกษตรปลูกมันต้นแน่ปลูกยางพาราแน่หรือว่าไม้ให้มากอื่นๆทุกมื้อนี้คนลาวส่วนหลายหันมาเฮ็ดกสิกรรมหลายแล้วพี่น้องเนาะตามสังเกตเบิ่งนี่ได้เนาะโดยเฉพาะมันต้นยางพารานี่ปลูกทั่วประเทศลาวเลยหรือว่าเลี้ยงสัตว์ปลูกไม้ให้มากต่างๆส่วนหลายเพิ่นบ่ค่อยปะดินให้เปล่าว่างเส้นทางสายธรรมชาติพี่น้องเอ้ยงัวกำลังกลับคอกลับแรงพอยามแรงมามันฮู้มันกลับเองพี่น้องถ้าว่าเจ้าของบ่ได้มาไล่ก็เป็นสัญชาตญาณของมันส่วนไม้วิกก็มีพี่น้องหรือว่าบริเวณนี้จะเป็นศูนย์กสิกรรมของเมืองเซบั้งไฟนะเป็นแหล่งฝึกอบรมหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับกสิกรรมหรือว่าเกษตรโซนนี้ก็น่าจะเป็นบ้านบึงหัวนาบ่หรือว่าโคเซเนาะศูนย์พัฒนากสิกรรมเซบั้งไฟฝากทางเบื้องซ้ายเนี่ยสวนยางพาราเป็นปาดแล้วยางพาราเนาะส่วนหมากม่วงหมากกล้วยฝากทางเบื้องขวานี่ก็เป็นสวนยางพาราเนาะสามสิเอาเงินพี่น้องน่าจะพันปลายกว่าต้น เป็นเฮือนเป็นซานมาแล้วพี่น้องโซนนี้สวนยางพาราสวนใหญ่เลยสวนนี้น่าจะบ่ลดละสี่ห้าพันต้นละผู้ใดมีสวนยางพารารวยพี่น้องตอนนี้ยางเป็นราคาอ๋อตกกว้างขนาดสวนนี่ทางหน้าก็แม่นสวนยางพาราทั้งหมดเลยพี่น้องเป็นตาสะอ่อนเจ้าของเพิ่นซ้ำสิเอาเงินตอนนี้บ่าวสอนฮอดอ่างเก็บน้ำวังเวียงพิแล้วพี่น้องเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ประจำเมืองเซบังไฟเพิ่นใช้เก็บน้ำไว้เฮ็ดนาแซงแล้วก็เป็นบ่อนเพิ่นจัดงานบุญช่วงเฮือประจำปีเนาะแต่ละปีกลางพรรษาอ่างเก็บน้ำใหญ่น้ำใสขนาดพี่น้องเลยตัวเมืองมันเข้าไปทางในพุ่นหน่อยนึงปีนี้เพิ่นก็จัดคือกันเนาะงานบุญช่วงเฮือเป็นการช่วงเฮือน้ำนิ่งพี่น้องโซนนี้ก็กว้างขวางขนาดทางหน้าเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำเพิ่นจะปูคอนกรีตยามแลงก็สิมีพี่น้องชาวเมืองเซบั้งไฟมาออกกำลังกายมาย่างชมวิวเนาะมีกกไม้วิกโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะขอขอบใจพี่น้องเฮาหมดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี